ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬากับคุณพรชนกฉลาดแย้มนะคะ ทีมชาติทีมของสเปนนอกจากอัลเมเรียที่เป็นทีมฟุตบอลที่มายังประเทศไทยณขณะนี้แล้ว ก็ยังมีนักแบดมินตันมืออันดับต้นๆของสเปนมาที่นี่เหมือนกันมาซ้อมกับน้องเมย์ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือปีที่แล้วเนี่ยแบดมินตันทีมชาติสเปนก็มาซ้อมที่บ้านทองหยอดครั้งหนึ่งแล้ว ติดใจนะคะว่าเพราะว่าผลงานเขาดีขึ้นจริงๆ ปีนี้ก็เลยมาซ้อมอีก ซึ่งก็เป็นผลดีกับน้องเมย์ด้วย เพราะว่าจะได้มีคู่ซ้อมที่ฝีมือใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ น้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะคะบอกว่าใช้โอกาสในช่วงที่นักแบดมินตันทีมชาติสเปนมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่บ้านทองหยอด ในการศึกษาคู่แข่งค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกในช่วงปลายเดือนหน้าค่ะ หลังจากที่ทีมแบดมินตันทีมชาติสเปนจำนวน เจ็ด คนนะคะนำโดยแคโรลินามาลินมือ เก้า ของโลกและเบียติส คอลเลสมือ ยี่สิบเจ็ด ของโลกได้เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สโมสรบ้านทองหยอด เพื่อเตรียมทีมก่อนลงแข่งขันชิงแชมป์โลกในช่วงปลายเดือนหน้า ร่วมกับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์มือสี่ของโลกซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เองนะคะน้องเมย์ก็ได้ลงแข่งขันนัดพิเศษพบกับแคโรลินามาลินเพื่อโชว์ให้กับประธานสโมสรอมเรีย ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทีมแบดมินตันทีมชาติสเปนชุดนี้ได้ชมด้วย โดยน้องเมย์บอกว่าตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่นิ้วเท้าแล้วก็ขาขวาเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีผลกระทบกับการฝึกซ้อม เบื้องต้นขอตั้งเป้าไว้ที่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อย ส่วนที่ทีมชาติสเปนมาฝึกซ้อมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าจะได้ใช้โอกาสนี้ศึกษาการเล่นของคู่แข่งไปในตัวด้วยค่ะ
การที่สเปนมาฝึกซ้อมครั้งนี้จริง ๆ แล้วมันก็ทำให้เมย์ได้แบบมีมือหลากหลายในการฝึกซ้อมมากขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างก็ ก็คือก็สนิทกับคนนี้ด้วยก็ คือเขาก็เป็นถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีค่ะแต่แต่เวลาแบบอยู่ในสนามก็ คนคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเขาก็มาซ้อมเหมือนกันในช่วงก่อนแข่งขันชิงแชมป์โลกอะค่ะ ก็เมย์ก็ไปเจอเขาในรอบแปดคนสุดท้าย คือต่างคนก็ต่าง บางครั้งก็เหมือนรู้เขารู้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต่างคนต่างรู้กัน
Um, it's a good experience for to be here and practice with uh, Ratchanok because.
ส่วนแคโรลินามาลินคนนี้บอกว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้มาฝึกซ้อมที่บ้านทองหยอดถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากที่ได้มาซ้อมร่วมกับรัชนกอินทนนท์ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลก ส่วนเป้าหมายในการชิงแชมป์โลกปีนี้ก็คือการคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งหลังจากปีที่แล้วเธอแพ้ให้กับน้องเมย์ในรอบแปดคนสุดท้าย ทีมแบดมินตันทีมชาติสเปนจะฝึกซ้อมที่บ้านทองหยอดเป็นเวลา สาม สัปดาห์ค่ะ ก่อนที่จะไปซ้อมที่มาดริดอีก หนึ่ง สัปดาห์ แล้วจึงเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศเดนมาร์กระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิง คนก็คือมารินแล้วก็คอลาเลสค่ะขณะที่หญิงเดี่ยวของไทยได้สิทธิ์สี่คนก็คือน้องเมย์รัชนกน้องพีทพรทิพย์น้องณัฐนิชาออนและน้องครีมบุษนันท์ซึ่งถ้ารวมทุกประเภทไทยได้สิทธิ์ทั้งหมดจำนวนสิบหกคนด้วยกันค่ะ ต่อกันที่พลตรีจารึกอารีราชการันนะคะในฐานะนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยตั้งเป้าที่จะพาทีมตะกร้อไทยคว้าแชมป์ตะกร้อคิงส์คัพในปีนี้ให้ได้แล้วก็ตั้งใจที่จะพาทีมไทยคว้าเหรียญทองสี่เหรียญในการแข่งขันเอเชียนเกมปลายปีนี้ค่ะ พลตรีจารึกอารีราชการันนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะคะเมื่อวานนี้เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกคิงส์คัพครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะซึ่งจะมีการแข่งขัน แปด ประเภทก็คือทีมชุดชายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทีมชุดหญิงทีมเดี่ยวชายหญิงทีมคู่ชายหญิงและลอดห่วงสากลชายหญิงค่ะโดยมี ยี่สิบห้า ชาติเข้าร่วมการแข่งขันพลตรีจารึกเปิดเผยว่าที่ผ่านมาไทยพลาดแชมป์คิงส์คัพให้กับมาเลเซียสองครั้งที่สำคัญระยะหลังเกาหลีใต้ก็ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแต่ในการแข่งขันปีนี้มั่นใจว่าทีมไทยจะต้องไม่พลาดและได้ครองถ้วยพระราชทานคิงส์คัพได้อย่างแน่นอนนะคะส่วนนักกีฬาชุดการแข่งขันเอเชียนเกมตอนนี้ก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมมาแล้วนาน ห้าถึงหก เดือนค่ะซึ่งไทยจะส่งแข่งขัน สี่ ประเภทจาก หก ประเภทและตั้งเป้าว่าทีมไทยจะกวาดทั้งหมด สี่ เหรียญทองเท่ากับการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่แล้วที่กวางโจวค่ะ ขณะที่สมาคมโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยนะคะประกาศที่จะอัดฉีดนักกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมเหรียญละ สี่ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สมาคมโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งชิงแชมป์โลกเป็นปีที่สี่ติดต่อกันมี ยี่สิบสี่ ชาติเข้าร่วมการแข่งขันค่ะที่สำคัญยังเป็นรายการทดสอบฝีมือของนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้ในเดือนกันยายนนี้นำโดยยานพลลาภอาภารัตน์เจ้าของหนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงเอเชียนเกมรวมทั้งอังคณาเนตรวิเศษดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมยิ่งไปกว่านั้นในครั้งนี้ค่ะนายกสมาคมโบว์ลิ่งประกาศอัดฉีดเหรียญทองละสี่ล้านบาทพร้อมทั้งตั้งเป้าคว้าสองเหรียญทองหลังจากที่ไทยนั้นเคยพลาดเหรียญรางวัลในการแข่งขันกวางโจวเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
เข้ามารับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมใหม่ๆก็ ประกาศไว้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าอยากจะได้สักสองเหรียญทองนะครับ ซึ่งก็ได้ตั้งรางวัลรางวัลกันไว้สูงพอสมควรตอนนี้ก็ตอนนี้เหรียญทองก็สี่ล้านนะครับใกล้ๆอาจจะมากขึ้น นะครับอันนั้นก็อยู่ที่ผู้ที่ร่วมให้การสนับสนุน นะครับซึ่งจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีเหรียญกลับบ้านนะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับผม จุดเด่นของนักกีฬาไทยตอนนี้ก็คือเรามีความเป็นทีมมากขึ้นนะครับ ก็คือมีการ มีการฝึกซ้อมในลักษณะของทีมมากขึ้น มีการเล่นทีมมากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราแข่งขันเราจะเน้นผลการแข่งขันที่ประเภทเดี่ยวหรือประเภทคู่จะเป็นส่วนใหญ่ครับ ตอนนี้ผมคิดว่าประเภททีมเราก็สามารถสู้กับเกาหลีใต้มาเลเซียสิงคโปร์ได้อย่างสบายๆครับผม
ในอินชอนเกมนะคะไทยส่งนักกีฬาทอยแก่นลงแข่งขันทั้งหมด สิบ คนแบ่งเป็นชาย ห้า คนหญิง ห้า คน จะมีการชิงชัยทั้งหมด สิบสอง เหรียญทองค่ะขณะที่ศึกโบลิ่งชิงแชมป์โลก World Bowling Tour Thailand สองพันสิบสี่ จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ที่สยามพารากอนนะคะเพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่ล้านสองแสนบาทด้วยกันค่ะ ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะด้วยการบุกไปชนะคิดชีในเกมอุ่นเครื่องถึงถิ่น หก ประตูต่อ สอง ด้วยกันค่ะ คำคมคนกีฬาวันนี้ไปฟังคำคมของดีวอกโอริกีกันค่ะ ผมมีความสุขที่มีทีมระดับโลกอย่างลิเวอร์พูลให้ความสนใจดีวอกโอริกีนักเตะสโมสรลิเวอร์พูลนะคะ โอริกีนั้นเพิ่งเปิดตัวเป็นนักเตะคนใหม่ของหงแดงซึ่งนักเตะคนนี้ทำงานได้อย่างน่าประทับใจมากๆในฟุตบอลโลกซึ่งแบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลบอกว่าติดตามดูผลงานของโอริกีมานานกว่า สาม ปีซึ่งโอริกีนั้นเชื่อว่าเขาจะแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะคะหลังจากที่ขายลุยส์ ซัวเรสไปแล้วตอนนี้ก็กว้านซื้อนักเตะมาโอริกีนั้นก็ถือเป็นนักเตะคนที่หกแล้วนะคะเป้าหมายของหงแดงลิเวอร์พูลในการกว้านซื้อตัวนักเตะมากมายขนาดนี้แน่นอนนะคะตั้งใจที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้หลังจากปีที่แล้วนะคะสะดุดขาตัวเองทำได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นค่ะ
ค่ะปีนี้คงหมายมั่นปั้นมือเต็มที่นะคะขอบคุณค่ะ ส่วนข่าวศิลปวัฒนธรรมบันเทิงในช่วงหน้านะคะติดตามกับคุณอภิยาฉายจันทิพย์นะคะเรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยมีประโยชน์ในหลายๆทางแต่ขณะเดียวกันในเรื่องส่วนตัวบางเรื่องก็กลายเป็นพื้นที่ขยายความได้เหมือนกันนะคะคุณอภิยา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นที่รวบรวมความคิดเห็นเลยนะคะ คุณจิรชตาค่ะ ซึ่งความคิดเห็นที่ว่าเนี่ยจะมีทั้งจริงทั้งเท็จเนี่ยก็ผสมปนเปกันอยู่ ซึ่งคนรับข่าวสารเนี่ยต้องระวังให้มากเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับคนดังนะคะ อย่างล่าสุดกรณีของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนั้น ก็ต้องบอกว่าทำให้ยิ่งลุกลามไปใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้ปัญหานั้นไม่จบลงง่ายๆเลยแหละค่ะ คุณจิรชตาคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ไปติดตามกับคุณอภิยานะคะส่วนทั้งหมดก็คือข่าวเก้าโมงในวันนี้ค่ะดิฉันจีราชาตาเอี่ยมรัศมีและทีมงานลาไปก่อนนะคะพร้อมด้วยภาพการปล่อยจรวดของฝรั่งเศสค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานสวัสดีค่ะ
dix, neuf, huit, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, un, top. Allumage du chien. Allumage des deux E A P et décollage.